วันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนกัน
พร้อมไหมคะลูก พร้อมไหมคะขุนตุน พร้อมไหมคะ ถึงแล้วค่ะ
ก่อนทำวัคซีนครั้งแรกคือเราเราต้องวัดอุณหภูมิเขาก่อนทุกครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เออถ้าทำวัคซีนนะคะเราจะทำแค่ในสัตว์ที่สุขภาพดีเพราะฉะนั้นถ้าเขามีไข้อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ทำยังไม่ทำต้องให้เขาแบบ
อืม อืม
มั่นใจว่าเขาสุขภาพดีแล้วอย่างเงี้ย
อืมโดยปกติแล้วคือว่าอย่างอย่างที่ทราบมาค่ะบางทีเขาจะให้ฉีดสองเดือนหรือบางทีเขาให้ฉีดสามเดือนไปเลยในเข็มแรก
อืม อ๋อคือจริงๆที่แนะนำให้ทำตอนสองเดือนนะคะเพราะว่าภูมิบางตัวลดเร็วและถ้าเราทำวัคซีนไปตอนนั้นแล้วมันก็จะขึ้นพอดีกับช่วงที่เขาสร้างภูมิได้เองอะค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่
ก็คือแนะนำว่าเป็นสองเดือนจะดีกว่า
สองเดือนก็ดีค่ะเพราะว่าเพราะว่าบางตัวเราไม่รู้อะเนาะว่าภูมิเขาจะ
ก็ดี
อืม
ลดเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นโปรแกรมที่สองเดือนเริ่มสองเดือน
ครับ
อ่าโอเค
โอเคครับเชิญครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็จะดูสีเอ่อเยื่อเมือกเขาค่ะ
อ๋อครับ
ส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นสีชมพู
ดูที่อะไรนะครับ
ดูสีเนี่ยค่ะสีเหงือกอันนี้
อ่าเชิญอ่า
ใช่จะเป็นสีชมพูอ่อนๆใช่
อันนี้ก็ถือว่าสุขภาพดี
ค่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นสีออกแบบเทาๆเหรอคะถึงจะแบบว่าดูป่วย
อืม ถ้าสีเทา ใช่ถ้าถ้าเป็นสีม่วงเงี้ยค่ะแปลว่าเขาจะแบบเหมือนหายใจไม่ดีออกซิเจนในร่างกายต่ำอะค่ะ
อ๋อสีม่วง
อืม อันนี้จับท้องเพื่ออะไรนะครับ
อ๋อเราดูว่าเขาเหมือนเกร็งท้องปวดท้องอย่างนี้ไหมคะถ้าเขาแบบว่าเกร็งต้านเราแสดงว่าหนึ่งเขาอาจจะตื่นเต้นหรือว่าสองเขาอาจจะแบบเอ่อปวดท้องเวลาเราบีบนะคะ
ครับ อืม อืมครับ
เงียบเงียบเงียบโอ้โหกัดฟันแน่น
อ้าวสบาย อืมอยากทำอะไรก็ทำ
โอ้เรียบร้อยไหมฟัน หนึ่งสองสาม
หมดไหมคะ
หมดค่ะ
อ๋อโอเค หมดเลย
เก่งอยู่ เอาแล้วนะวันนี้จะสะบัดแน่เลยเนี่ย
มีแวว
อุ้ยไม่สะบัดนะ
เก่ง
เรียบร้อยค่ะผมไหมลูก
กินง่าย กินง่ายกลืนลงไปเลยอ่ะ
กลืนไปแล้วอ่ะ กินง่าย
อ่าตัวนี้กิน
อุ้ยตัวนี้กิน
ตกใจค่ะ
ชอบไหมนี่ชอบ
อร่อยไหมคะ
ง่ายไหมลูกหมดเลยไหมคะ
หมดเลยค่ะ
อ๋อเหลือนิดเดียวผ่านเก่งมาก
เก่งอ่ะ
เออปิ้งไม่ดีเลย
เฮ้ย
เนี่ยแต่จะเดินอย่างเดียว
โอ้โอ้
โอ้ระวัง
เดี๋ยวอย่า
แสบแล้วแสบแล้ว
อย่าเพิ่งเดิน
อย่าเพิ่งเดินนะโอเค
ไม่มีร้อง
นวดก่อนค่ะนวดก่อน
ยังไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอลูก
รู้สึกไหม
หนูรู้สึกอะไรไหมเนี่ย
รู้สึกอะไรเลย
ฟาร์มบอกว่ามา อุ๊ยอุ๊ยฉีดแล้วเหรอ
เจ็บ
หนูไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ฟาร์มฉีดแล้วเหรอ
เด้งไหมเนี่ย ดูเด้งอยู่
เนี่ย
เด้ง
นะ
ดีดี
แล้วตอนนี้จะดีดตอนนี้จะดีด
แค่เช็ดก็เด้งแล้ว โอเคโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นิดนึง อ่า
อืมเก่งมากเลยลูกแม่
เก่งจังเลย เกือบเด้ง
มองหน้า
เพิ่งเพิ่งรู้สึกตัว
เออเก่งมากสุด
หนูเก่งที่สุด
นิ่งเลย
อืม
โอ้เพิ่งเจ็บตรงนี้กลับไปเดี๋ยวต้องนวดนวดให้เขานิดนึงนะคะยาจะได้กระจายตัวได้ดี
อันนี้ ได้
ไหนเป็นตัวแสบในบ้านไหมอ่ะ
หมอฉีดฝั่งไหน
ฉีดฝั่งซ้าย
ซ้าย
ตาย
ค่ะส่วนใหญ่เราจะ ถ้าวัคซีนรวมจะฉีดฝั่งซ้ายวัคซีนพิษสุนัขบ้าฉีดฝั่งขวา
อืม อืมครับ
ใช่เผื่อว่าเขามีแพ้หรือว่าเกิดอะไร reaction อะไรเงี้ยค่ะมันจะได้รู้ว่าจากวัคซีนตัวไหน
อืม
ส่วนใหญ่เราก็โปรแกรมของหมาแมวเด็กอะค่ะจะเป็นเริ่มสองเดือนฉีดวัคซีนรวมค่ะอย่างแมวก็จะเป็นหัดหวัดแล้วก็สามเดือนนะคะจะเริ่มฉีดพิษสุนัขบ้าได้แต่ว่าถ้าพวกที่เหมือนตัวเล็กมากๆพันธุ์เล็กอย่างเงี้ยค่ะโอกาสแพ้สูงก็อาจจะฉีดแยกเข็มกันเช่นแบบว่าฉีดสามเดือนมาฉีดเอ่อหัดหวัดก่อนแล้วอีกสองอาทิตย์ต่อไปนะฉีดพิษสุนัขบ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อสองอาทิตย์
ใช่
หลังจากกลับบ้านแล้วสังเกตอาการแพ้เช็คไหม
หลัง หลังจากฉีดวัคซีนไปเข็มแรกนะคะต้องสังเกตอาการแพ้วัคซีนเอ่อสิบห้านาทีถึงสองชั่วโมงหลังจากฉีดไปนะคะอาการแพ้ที่ต้องระวังก็คือมีอ้าปากหายใจน้ำลายไหลหายใจลำบากแล้วก็เอ่อบางตัวอาจจะมีอาเจียนท้องเสียได้บ้างนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาทางระบบทางเดินหายใจอะค่ะก็ต้องรีบพามาโรงพยาบาลต้องฉีดยาแก้แพ้ใช่เพื่อให้แก้ไขได้ทันเวลาบางตัวถ้าแพ้หนักมากๆอาจจะแบบช็อกอย่างเงี้ยได้ค่ะแต่ว่าก็เกิดน้อยแต่ว่าสังเกตไว้ดีกว่า
อืม